แต่ณเวลานี้นะครับขณะที่เรายังอาศัยอยู่บนโลกที่แตกสลายนี้พระเจ้าเขาไม่ได้สัญญาว่าเราจะอายุยืนเหมือนอับราฮัมหรือจะร่ำรวยเหมือนยาโคบแน่นอนนะครับวันหนึ่งในอนาคตเมื่อเราเป็นขึ้นมาจากตายและอาศัยอยู่บนโลกใหม่เราจะได้รับพระพรฝ่ายเนื้อหนังทั้งหมดแต่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้รับพระพรฝ่ายเนื้อหนังเหล่านี้นะครับ การเข้าใจเรื่องราวเรื่องใหญ่ของพระคัมภีร์หรือว่าภาพใหญ่ของพระคัมภีร์เนี่ยจะช่วยเราในการตีความพระคัมภีร์อย่างถูกต้องยกตัวอย่างเช่นพี่น้องอาจจะเคยได้ยินคนยกข้อพระคัมภีร์จากเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28ที่พูดถึงการเชื่อฟังที่นำไปสู่พระพรและการไม่เชื่อฟังที่นำไปสู่คำสาปแช่งใช่ไหมครับการที่จะเอาพระคัมภีร์ตอนนี้มาประยุกต์ใช้กับตัวเองโดยตรงโดยที่ไม่ได้ผ่านพระเยซูคริสต์ก่อนเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและอันตรายนะครับเพราะถ้าเราอ่านต่อในพระคัมภีร์เดิมนะครับเราจะเห็นว่าชนชาติอิสราเอลที่ได้รับธรรมบัญญัติจากพระเจ้าที่ได้รับเฉลยธรรมบัญญัติบทที่28จากพระเจ้าไม่เชื่อฟังพระเจ้าเพราะฉะนั้นคำสาปแช่งที่ระบุไว้ในเฉลยธรรมบัญญัติบท28ก็เกิดขึ้นกับพวกเขาชนชาติอิสราเอลในสมัยพระคัมภีร์เดิมเป็นเหมือนหนูทดลองที่ให้เราเห็นว่ามนุษย์เราจะไม่สามารถเชื่อฟัง อย่างที่พระเจ้าเรียกร้องได้การล้มเหลวของอิสราเอลบอกเป็นนัยๆว่าไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถเชื่อฟัง อย่างที่พระเจ้าบัญชาได้พระคัมภีร์บอกเราว่าธรรมบัญญัตินำมาซึ่งพระพิโรธการไม่เชื่อฟังของมนุษย์เราจะทำให้เราต้องประสบกับพระพิโรธและการลงโทษอันรุนแรงของพระเจ้าความไม่สำเร็จของอิสราเอลในพระคัมภีร์เดิมเป็นคำเตือนให้เราทุกคนนะครับ ว่าอย่าวิ่งไปหาธรรมบัญญัติของโมเสสเพื่อจะได้รับชีวิตและพระพรจากพระเจ้าความผิดบาปของเราเป็นสิ่งกีดขวางและว่าเป็นอุปสรรค ที่ปิดทางไม่ให้เราได้รับชีวิตและพระพรจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นนักเทศเอ๋ยศิษยาภิบาลเอ๋ยครูสอนพระคัมภีร์เอ๋ยเราอย่าบอกให้คนวิ่งไปหาธรรมบัญญัติของโมเสสเพื่อจะได้รับชีวิตและพระพรจากพระเจ้าเราต้องบอกให้เขาวิ่งไปหาพระเยซูคริสต์พระเยซูรับคำสาปแช่งแห่งเฉลยธรรมบัญญัติบท28แทนทุกคนที่เชื่อในพระองค์พระเยซูรับคำสาปแช่งเพื่อเราจะได้รับพระพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างจากพระเจ้าฟรีๆสิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ใช่โดยการรักษาบทบัญญัติของเราแต่มันเกิดจากการเชื่อฟังของอีกผู้หนึ่งก็คือของพระเยซูคริสต์นั่นเองความเชื่อได้ผลความเชื่อในพระเยซูคริสต์ได้ผลเอเฟซัสบทที่1สอนเราว่าเราได้รับพระพรฝ่ายจิตวิญญาณทุกอย่างในพระเยซูคริสต์ณตอนนี้นะครับเราได้รับชีวิตนิรันดร์การยกโทษบาปได้เป็นลูกที่รักของพระเจ้าได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เป็นตัวอย่างพระพรไม่กี่ตัวอย่างนะครับที่เราได้รับผ่านทางความเชื่อในพระเยซูคริสต์แต่ณเวลานี้นะครับขณะที่เรายังอาศัยอยู่บนโลกที่แตกสลายนี้พระเจ้าเขาไม่ได้สัญญาว่าเราจะอายุยืนเหมือนอับราฮัมหรือจะร่ำรวยเหมือนยาโคบแน่นอนนะครับวันหนึ่งในอนาคตเมื่อเราเป็นขึ้นมาจากตายและอาศัยอยู่บนโลกใหม่กับพระเยซูเนี่ยเราจะได้รับพระพรฝ่ายเนื้อหนังทั้งหมดแต่ยังไม่ถึงเวลาที่เราจะได้รับพระพรฝ่ายเนื้อหนังเหล่านี้นะครับพระคัมภีร์บอกเราว่าถ้าเรามีอาหารกับเสื้อผ้าเราก็ควรจะพอใจสิ่งเหล่านี้นะครับขอให้เรามีสายตาที่สูงขึ้นนะครับให้เรา จับตามองที่พระเยซูและพระพรฝ่ายจิตวิญญาณที่เราได้รับในพระองค์นั่นควรจะเป็นจุดโฟกัสของเรานะครับ